ไอเดียนี้เกิดขึ้นมาก็เพราะว่าเรามีสถานการณ์โควิดนะครับ และถ้าทุกท่านคงจำได้ว่าเมื่อต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยเรามี วิกฤตการขาดแคลนนะครับ หน้ากาก อนามัย ที่จะใช้ ในการป้องกัน นะครับ การติดเชื้อโควิด แล้วก็เป็นสิ่งที่ เราจะต้องรีบทำการแก้ไขนะครับ ประโยชน์สูงสุดเลยนะครับ เราจะเป็นตัวตรึง ราคาครับ นี่คือสิ่งที่จะได้ประโยชน์สูงสุดก็คือองค์การเภสัชกรรมหรือกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย ก็จะเป็นคนที่ไม่ ทำให้เกิดการ กักตุนสินค้าการขึ้นราคา สินค้าแบบเอารัดเอาเปรียบ ผมเชื่อว่าหลังจากสถานการณ์โควิดผ่านไปแล้วเนี่ยหน้ากากอนามัยก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันผู้คน ถ้าต้องเดินทางไปไหนมาไหนที่มีการใกล้ชิดผู้คนจำนวนมากนะครับ หน้ากากอนามัยก็จะเป็นการช่วยการแพร่เชื้อโรคอื่นๆด้วยเนี่ยความเสี่ยงของมันก็จะลดน้อยลงไปนะครับ